เราอาจจะพูดได้ว่ามลพิษในอากาศเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพและชีวิตของผู้คนที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ มีมลพิษที่ปล่อยออกมาจากยานพาหนะแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงการลักลอบเผาพื้นที่การเกษตรด้วย มีเหตุการณ์มลพิษทางอากาศครั้งหนึ่งค่ะที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแค่ 5 วันเท่านั้น แต่ว่าทำให้ผู้คนล้มตายไปมากกว่า 4,000 คน คนลอนดอนนั้นผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ยังไง พวกเขาใช้วิธีอะไรที่ทำให้อากาศกลับมาสะอาดได้อย่างในทุกวันนี้ History of Health จะพาไปถอดบทเรียนเรื่องนี้กันค่ะ ในฤดูหนาวปี 1952 วันที่ 5 ธันวาคม มีมวลหมอกหนาเคลื่อนปกคลุมทั่วบริเวณกรุงลอนดอนเมืองหลวงของอังกฤษ หมอกหนาและควันผสมปนกันกลายเป็นสีเหลืองเข้ม แทบใช้หายใจไม่ได้ กลางวันว่าหนักแล้วกลางคืนหนักยิ่งกว่าเพราะว่าหมอกยิ่งหนาขึ้น การคมนาคมต้องหยุดชะงัก สนามบินรายงานว่าพวกเขามองเห็นในระยะไกลเพียงแค่ 10 เมตรเท่านั้น แล้วก็มีรายงานเกิดอุบัติเหตุอีกหลายครั้ง แม้แต่คนที่เดินบนถนนนั้นก็ไม่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามีรายงานว่าในบางพื้นที่ของกรุงลอนดอน หมอกหนาจนคนก้มมองแทบไม่เห็นเท้าของตัวเอง พวกเขาจะต้องใช้มือคลำทางหรือว่าเกาะไปตามกำแพง เพื่อที่จะไม่เดินชนกันเองหรือว่าไม่เดินชนสิ่งของ คำถามก็คือแล้วหมอกพวกนี้มาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไป1สัปดาห์ก่อนหน้านั้น ตอนนั้นอังกฤษเผชิญกับอากาศที่หนาวเหน็บมาก ทำให้ผู้คนนั้นต้องเผาถ่านหินเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง เพิ่มความอบอุ่นในที่พัก ส่งผลให้มีควันที่เกิดจากการเผาเพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าอังกฤษตอนนั้นอยู่ในสภาพอากาศที่ปกติ ควันก็จะลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วก็กระจายหายไปค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเกิดภาวะความกดอากาศสูง บวกกับไม่มีลมพัดผ่านในพื้นที่เลยทำให้แทนที่อากาศจะลอยขึ้นไปข้างบน มันกลับเคลื่อนตัวลงมาข้างล่าง ทำให้เกิดปรากฏการณ์อุณหภูมิผกผัน ความกดอากาศสูงกักขังหมอกเอาไว้ในเมือง ซึ่งมลพิษที่เกิดจากการเผาถ่านหินก็ได้แก่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็เขม่าวควันค่ะ ซึ่งตัวที่อันตรายที่สุดก็คือก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เพราะว่าเมื่อมันทำปฏิกิริยากับไอน้ำในอากาศ มันจะกลายเป็นกรดซัลฟิวริกที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อน เมื่อเราหายใจเอาอากาศที่มีกรดซัลฟิวริกนี้เข้าไป จะทำให้เกิดการระคายเคืองในเยื่อบุทางเดินหายใจอย่างรุนแรง เกิดอาการไอแล้วก็แสบจมูก เยื่อบุโพรงจมูก ลงไปถึงหลอดลมแล้วก็ลึกลงไปถึงปอด เกิดการอักเสบทั้งหมด ซึ่งคนลอนดอนก็จะต้องหายใจเอาอากาศที่เป็นพิษอย่างนี้อยู่นานถึง 5 วันค่ะ จนถึงวันที่ 9 ธันวาคม เมื่อสภาพอากาศนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ความกดอากาศที่กักขังมลพิษเอาไว้ในเมืองเริ่มสลายหายไป แล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์พัดมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกเข้ามาแทนที่ ทำให้อากาศในกรุงลอนดอนเริ่มดีขึ้น แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในกรุงลอนดอนอย่างร้ายแรง มีคนล้มป่วยจากมลพิษนับแสนคน แล้วก็คาดว่ามีผู้เสียชีวิตเกิน 4,000 คน ในช่วงเวลา 5 วันที่หมอกปกคลุมเมืองค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ต่อมาถูกเรียกว่า The Great Smog of London ซึ่งคำว่า smog มาจากคำว่า smoke ที่แปลว่าควัน และ fog ที่แปลว่าหมอก คำสองคำนี้ถูกนำมารวมกันเพื่อใช้อธิบาย สภาพอากาศแบบหมอกปนควันพิษ ที่เกิดขึ้นในกรุงลอนดอนในตอนนั้น และนี่ก็อาจเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในมหันตภัยมลพิษทางอากาศที่ร้ายแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยค่ะ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าในปัจจุบันกรุงลอนดอนนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องมลพิษในอากาศอีกต่อไปแล้ว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ The Great Smog of London รัฐบาลอังกฤษก็เห็นความสำคัญของปัญหามลพิษในอากาศของกรุงลอนดอน พวกเขาก็เลยรีบออกพรบอากาศสะอาดในปี 1956 4 ปีหลังจากนั้น กฎหมายฉบับนี้มุ่งเน้นการจำกัดการเผาถ่านหินในบ้านเรือนและโรงงาน มีการกำหนดเขตปลอดควัน แล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนเปลี่ยนมาใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดขึ้น อย่างเช่นแก๊สหรือว่าไฟฟ้า โดยให้เงินสนับสนุนกับเจ้าของบ้านที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าฝุ่นไม่ได้หายไปภายในวัน 2 วันค่ะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาก็ต้องเกิดขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ร่วมกันกับการที่หน่วยงานจากรัฐบาลเข้ามาดูแลสุขภาพของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการสูดเอาอากาศพิษเข้าไปในร่างกาย และถึงแม้ว่าหลังจากเหตุการณ์ The Great Smog ก็มีอีกหลายต่อหลายครั้งที่กรุงลอนดอนเผชิญกับมลพิษในอากาศ แต่ว่าจากการที่ทุกภาคส่วนนั้นหันมาเอาจริงเอาจัง ก็ช่วยทำให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นนั้นทำได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของประชาชนได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง TNN Originals ด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพก็สามารถมากดติดตาม TNN Health ได้ในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ